สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำนะครับกับเหรียญวัตถุมงคลที่เป็นพระศิวลีนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับก็มีพุทธคุณนะครับโดดเด่นในเรื่องของโภคทรัพย์มหาลาภนะครับ หน้าที่การงานการเงินความก้าวหน้าในชีวิตนะครับ เป็นเหรียญที่จัดสร้างโดยวัดไผ่ล้อมนะครับ หลวงพี่น้ำฝนจัดสร้างนะครับออกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ซึ่งเหรียญนะครับก็จะเป็นรูปเหมือนพระศิวลีนะครับ แล้วก็มีอักขระยันต์ด้านหน้านะครับ เป็นณชาลีตินะครับ แล้วก็จะมีโค้ดเลเซอร์นะครับหญิงว่าพูน สี่ ปีนะครับ โดยเหรียญนี้นะครับจะสร้างในวาระโอกาสนะครับ ครบรอบ สี่ ปีหลวงพ่อพูนท่านละสังขารนะครับ เป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองสวยๆนะครับ แบบนี้ ด้านหลังก็เป็นอักขระยันต์นะครับ แล้วก็จะมีตัวหนังสือที่เขียนว่าวัดไผ่ล้อมนะครับ เงินทองไหลมาณชาลีตินะครับ เรทการบูชานะครับก็อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสามร้อย บาทเท่านั้นเองสำหรับพระเครื่องรุ่นนี้ ไปลองเช่าหาบูชากันได้นะครับ